สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สองเดือนเก้า สองห้าหกสี่นะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของวันที่สองเดือนเก้า สองห้าหกสี่นะคะ แอดลงให้สามคลิปนะคะเพื่อนๆจากคลิปแรกก็จะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาจากเลขธูปนะคะ ขอโชคลาภจากลกแมวนะคะ คืนวันพระใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะลงคู่กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋าใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ผลที่ออกนะคะ ชุดหกตัวออก หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามสี่นะคะ แอดลงให้นะคะ แนวทางเลขธูปนะคะ แล้วก็จะมีสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ สามคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าผลที่ออกนะคะ วันที่สองนะคะ สองเดือนเก้า สองห้าหกสี่นะคะ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามสี่นะคะ ชุดหกตัวค่ะ แอดจะสรุปสองแบบนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะรับไม่เหมือนกันนะคะ บางพื้นที่ก็จะเอาหนึ่งสามนะคะ ข้างหน้าชุดหกตัวนะคะ สองตัวหน้าชุดหกตัวเป็นล่างนะคะ ส่วนบางพื้นที่นะคะ ก็จะเอาหนึ่งเจ็ดนะคะ ชุดสี่ตัวเป็นล่างนะคะ เจ็ดสามสี่นี้จะเป็นบนนะคะเพื่อนๆ มาดูเลขธูปกันก่อนจ้า เลขธูปนะคะ แอดจุดได้นะคะ ขอโชคลาภจากลกแมวนะคะ คืนวันพระใหญ่นะคะ ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะ ได้หนึ่งเจ็ดตรงๆนะคะ หนึ่งเจ็ดล่างนะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ เมื่อวานก็เข้าหนึ่งเจ็ด ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ คนที่ตามแนวทางเลขธูปนะคะ ส่วนสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดรูดสามนะคะ เม็ดเดียวเนาะ ผลที่ออกก็หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามสี่นะคะ ชุดหกตัวเนาะ ส่วนบางพื้นที่จะเอาหนึ่งสามนะคะ ข้างหน้าชุดหกตัวเป็นล่างนะคะ ก็เข้าสามหนึ่งนะคะ ตัวกลับตัวที่แอดมินให้นะคะ น่าจะฝั่งลาวนะคะ เอาสองตัวหน้าชุดหกตัวนะคะ เป็นล่างนะคะ ส่วนหนึ่งเจ็ดนะคะ จะเป็นล่างชุดสี่ตัวค่ะ หนึ่งเจ็ดหลุดนะคะ ส่วนเจ็ดสามสี่บนนะคะ เข้าสี่วิ่งรูดนะคะ เข้าสามสี่ตรงๆนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเข้าหนึ่งสามล่างชุดหกตัวนะคะ แล้วก็สามสี่บนนะคะ ตรงๆนะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายนะคะ แอดให้เด่นสามเด่นเก้าเด่นสี่นะคะ ตัวรองก็จะเป็นเจ็ดกับศูนย์วิ่งรูดนะคะ ผลที่ออกก็หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามสี่นะคะ หนึ่งสามนะคะจะเป็นล่างชุดหกตัวนะคะสองตัวหน้าชุดหกตัวเข้าสามหนึ่งนะคะสามหนึ่งตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ เข้าชุดเด่นสามนะคะ ตารางกำลังวันก็มีสามนะคะ หนึ่งเจ็ดล่างนะคะ ล่างหนึ่งเจ็ดตารางกำลังวันมีเจ็ดนะคะ เข้าชุดรองวิ่งรูดเจ็ดค่ะ สามตัวได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะ เลขทูปค่ะเพื่อนๆจ้า ตัวเจาะนะคะหนึ่งเจ็ดตรงๆจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ส่วนบนนะคะเจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสี่ตารางกำลังวันมีเจ็ดมีสามมีสี่นะคะ ตารางกำลังวันแตกสามตัวเลยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะสามสี่ของเราหลุดนะคะเพื่อนๆจะมีสามห้านะคะ ไม่มีสามสี่นะคะ สรุปแล้วโค้งสุดท้ายของเราแตกสามหนึ่งนะคะสามหนึ่งตัวกลับนะคะ ล่างชุด หกตัวนะคะสองตัวล่างชุดหกตัวนะคะสามหนึ่งส่วนหนึ่งเจ็ดนี่จะเป็นล่างนะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ